เอริค เทนฮาก นายใหญ่ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกเอง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ยังมีอนาคตกับสโมสร เพราะทางแมนยูไนเต็ดเองก็ยังไม่อยากเสียแข้งรายนี้ไป เอริค เทนฮาก ได้ยืนยันที่จะให้โอกาส แม็กไกวร์ได้มีอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าเขาจะถูกปลดจากการเป็นกัปตันทีมแล้ว แต่ทีมชาติอังกฤษยังมีความเชื่อมั่นในศักยภาพ และประสบการณ์ของเขา เราต้องการที่จะมีผู้เล่นที่สามารถทำหน้าที่หลากหลาย และแม็กไกวร์มีความสามารถที่จะทำงานได้ในสโมสรนี้ เอริค เทนฮากกล่าว เราอยากเห็นเขาทำงานหนัก และคว้าตำแหน่งกลับมา นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็น การเตรียมตัวของแม็กไกวร์ในฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น และเทนฮากยังไม่ได้ปิดประตูสำหรับเขา แต่แทนที่จะให้เขายืนเฉยๆ สโมสรคาดว่าแม็กไกวร์จะมีการเตรียมตัวใหม่ ในช่วงหยุดฤดูร้อนนี้ และหวังว่าการเตรียมตัวนี้จะเป็นโอกาสให้เขาทำให้ตนเองเป็นส่วนหนึ่งของทีม 11 คนแรกอีกครั้ง แม็กไกวร์ยังต้องเผชิญกับความท้าทายในการพิสูจน์ตัวเองใหม่ แต่แมนยูมั่นใจว่าเขามีศักยภาพที่จะทำงานให้สำเร็จ ถ้าเขาตั้งใจและทำงานหนัก เอริค เทนฮาก บอกเองว่าแม็กไกวร์เสียใจกับการที่เจ้าตัวโดนถอดออกจากกัปตันทีม แต่ถึงกระนั้นแล้ว เขาต้องการเก็บปราการหลังทีมชาติอังกฤษ เอาไว้อยู่ช่วยสโมสรต่อไป